สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 25 มีนาคม พระธรรมโยชูวาบทที่ 19 20 21 และพระธรรมลูกาบทที่ 2 ข้อ 25 ถึง 52 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม โยชูวาบทที่ 19 ดินแดนของซิเมโอน ฉลากที่2ออกมาเป็นของซิเมโอน เพื่อคนเผ่าซิเมโอนตามตระกูลของเขามรดกของเขาอยู่ท่ามกลางมรดกของพงศ์พันธุ์ยูดาห์มีเมืองเหล่านี้เป็นมรดกคือเบเออร์เชบาหรือเชบาโมราดาอาซาชูอาบาลาเอเชมเอลโทลัตเบทูโฮมาซิกลาดเบตมาคาโปดอาซาซูซาเบตลาบาโอดและชาโรเฮนรวมเป็น13เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วยเอ็นริมโมนเอเธอร์อาชานรวมเป็น4เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบของเมืองนั้นๆรวมทั้งหมู่บ้านทั้งหมดที่รอบเมืองเหล่านี้ไกลออกไปจนถึงบาอาลัตเปเออร์เมืองรามานที่เนเกบเหล่านี้เป็นมรดกของเผ่าซิเมโอนตามตระกูลของเขามรดกของพงศ์พันธุ์ซิเมโอนเป็นดินแดนในส่วนแบ่งของพงศ์พันธุ์ยูดาห์เพราะว่าส่วนพงศ์พันธุ์ยูดาห์นั้นใหญ่เกินไปพงศ์พันธุ์ซิเมโอนจึงได้รับมรดกท่ามกลางพวกเขาดินแดนของเผ่าเซบูลุนฉลากที่3ขึ้นมาเป็นพงศ์พันธุ์เซบูลุนตามตระกูลของเขาและดินแดนที่เป็นมรดกของเขายื่นออกไปถึงสาริดและพรมแดนของพวกเขายื่นออกไปทางด้านตะวันตกเรื่อยไปจนถึงมาเลอัลและมาถึงดับเบเชตและมาถึงลำธารที่อยู่ทางทิศตะวันออกของโยกเนอัมจากสาริดพรมแดนหันไปทางตะวันออกที่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงพรมแดนซิโลดบาโบดและยังไปถึงดาเบรัตและไปถึงยาเฟียตจากที่นั่นพรมแดนผ่านไปทางตะวันออกไปถึงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นที่กัตเฮเฟอร์และถึงเอ็ดคาซินเรื่อยไปจนถึงริมโมนพรมแดนที่โค้งเข้าหาเนอาและทิศทางเหนือพรมแดนโค้งมาถึงฮันนาโทดและสิ้นสุดลงที่หุบเขาอิฟทาเอลรวมทั้งขัดดานนาลานชิมโรนอิดาลาและเบธเลเฮมรวมเป็น12เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบๆเมืองนั้นด้วยนี่เป็นมรดกพงศ์พันธุ์เซบูลุนตามตระกูลของเขาคือเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆดินแดนของเผ่าอิสคาฉลากที่4ออกเป็นของอิสคาเพื่อพงศ์พันธุ์ของอิสคาตามตระกูลของเขาดินแดนของพวกเขารวมทั้งยิสราเอลเคซูโลตชูเนมฮาฟาราอิมชินโยนอานาหาราชรับบีดคีชิโอนเอเบสเรเมตเอนกันนิมเอ็นหัดดาเบตปัตเซลและพรมแดนยังจดบาทาชาหะชูมาเบตเชเมตและพรมแดนต่อไปนี้สิ้นสุดลงที่แม่น้ำจอร์แดนรวมเป็น16เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วยนี่เป็นมรดกของเผ่าคนอิสคาตามตระกูลของเขาคือทั้งเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วยดินแดนของเผ่าอาเชอร์ฉลากที่5ออกมาเป็นของเผ่าคนอาเชอร์ตามตระกูลของเขาดินแดนของเขารวมทั้งเมืองเฮทัตฮาลีเบเบนอัคชาต อาลิมเมเลก อามาด มิชอาล ทางทิศตะวันออกจดภูเขาคาเมล และลำธารชิโหลิบนาตแล้วเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกไปยังเบตดาโกดจนเขตเซบูลุนและหุบเขาอิฟทาเอลไปทางทิศเหนือ เบตเคเมตและนีอีเอลเลื่อยไปจนทางเหนือคือคาบู เอโบรน เรโฮบ ฮัมโมน คานา ไกลไปจนถึงมหานครไซดอน และพรมแดนก็เลี้ยวมาถึงรามาไปถึงเมืองที่มีกำแพงล้อมชื่อไทระ และพรมแดนก็เลี้ยวไปโฮสาไปสิ้นสุดลงที่ทะเลบริเวณอักชีบ มุมมา อาเฟก และเรโฮบ รวมเป็น 22 เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วย นี่เป็นมรดกของเผ่าอาเชอร์ตามตระกูลของเขาทั้งเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วย ดินแดนของเผ่านัฟทาลี ฉลากที่ 6 ออกมาเป็นของพงศ์พันธุ์นัฟทาลี เพื่อพงศ์พันธุ์ของนัฟทาลีตามตระกูลของเขา พรมแดนของพวกเขาเริ่มจากเฮเลฟในสานันนิม และอาดามีเนเคบและยับเนเอล ไกลไปจนถึงลักคูม และสิ้นสุดลงที่แม่น้ำจอร์แดน แล้วพรมแดนก็เลี้ยวไปทางด้านตะวันตกถึงเมืองอัสโนทาโบ จากที่นั่นไปถึงหุบจอกจดเขตเซบูลุนทางทิศใต้ และเขตอาเชอร์ทางทิศตะวันตก และเขตยูดาห์ทางทิศตะวันออกที่แม่น้ำจอร์แดน เมืองที่มีกำแพงล้อมรอบคือซิดิม เซอร์ ฮัมมัต รัตคัต คิเนเรต อาดามา รามา ฮาโซ เคเดช เอเดอี เอฮาโซ ยิโรน มักดัลเอล โฮเรม เบบานาค และเบตเชเมตรวมเป็น 19 เมืองกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย นี่เป็นมรดกของเผ่านัฟทาลีตามตระกูลของเขาทั้งเมืองต่างๆและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นๆด้วย ดินแดนของเผ่าดาน ฉลากที่ 7 ออกมาเป็นของเผ่าดานตามตระกูลของเขา และดินแดนที่เป็นมรดกของพวกเขามีเมืองโซรา เอชทาเอล เอชทาโอล อิรเชเมช ชาอาลับบิน ไอยาโลน ยิตยา เอโลน ทิมนา เอโครน เอลเทเค กิเบโทน บาอาลัต เยฮุด เบนาเบกราก กิมโรมโมน เมยาโคน และรักโคน กับดินแดนตรงเมืองยัฟฟา เมื่อดินแดนของพงศ์พันธุ์ดานหลุดไปถึงมือเขาพงศ์พันธุ์ดานก็ขึ้นไปสู้รบที่เมืองเลเชม เมื่อยึดได้ก็ประหารเสียด้วยดาบจึงได้ยึดครองเมืองนั้นและตั้งอยู่ที่นั่น เรียกเมืองเลเชมว่าดานตามชื่อของดานบรรพบุรุษของตน นี่เป็นมรดกของเผ่าดานตามตระกูลของเขาทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบๆเมืองนั้นด้วย มรดกของโยชูวา เมื่อได้แบ่งดินแดนส่วนต่างๆของแผ่นดินนั้นเป็นมรดกเสร็จแล้วคนอิสราเอลก็ได้มอบส่วนมรดกในหมู่พวกเขาให้แก่โยชูวาบุตรนูนตามพระบัญชาของพระยาเวห์พวกเขาได้ยกเมืองที่ท่านขอไว้ให้แก่ท่านคือเมืองทิมนาเสราในเทือกเขาเอฟราอิมท่านก็สร้างเมืองนั้นเสียใหม่และเข้าอยู่ที่นั่นนี่เป็นมรดกที่เอเลอาซาปุโรหิตกับโยชูวาบุตรนูนและหัวหน้าสกุลต่างๆแห่งเผ่าประชาชนอิสราเอลจับฉลากแบ่งให้เป็นมรดกที่ชิโลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ณประตูเต็นท์นัดพบดังนั้นพวกเขาจึงเสร็จสิ้นการแบ่งปันแผ่นดินโยชูวาบทที่ 20 เมืองลี้ภัย และพระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าจงกล่าวกับประชาชนอิสราเอลว่าจงกำหนดเมืองลี้ภัยไว้ซึ่งเราได้พูดกับพวกเจ้าทางโมเสสแล้วนั้นเพื่อให้ผู้ที่ได้ฆ่าคนโดยไม่เจตนาหรือไม่จงใจจะได้หนีไปอยู่ที่นั่นเมืองเหล่านี้จะได้เป็นที่ลี้ภัยของเจ้าเพื่อให้พ้นจากผู้แก้แค้นแทนโลหิตให้ผู้ที่หนีไปยังเมืองเหล่านี้เมืองใดเมืองหนึ่งยืนอยู่ทางเข้าประตูเมืองนั้นและอธิบายเรื่องของตนให้ผู้ใหญ่ในเมืองนั้นทราบแล้วพวกเขาจะนำผู้นั้นเข้าไปในเมืองกำหนดที่อยู่ให้และผู้นั้นจะอยู่ในนั้นในหมู่พวกเขาและถ้าผู้แก้แค้นแทนโลหิตไล่ตามเขาไปผู้ใหญ่จะไม่มอบผู้ฆ่าคนไว้ในมือของเขาเพราะว่าผู้นั้นได้ฆ่าเพื่อนบ้านของตนโดยไม่เจตนาและไม่ได้เป็นอริกันมาก่อนและผู้นั้นจะอาศัยอยู่ในเมืองนั้นจนกว่าเขาจะยืนต่อหน้าชุมนุมชนเพื่อรับการพิพากษาจนกว่ามหาปุโรหิตในเวลานั้นสิ้นชีวิตผู้ฆ่าคนนั้นจึงจะกลับไปยังเมืองของตนไปบ้านของตนไปยังเมืองที่เขาจากมานั้นได้ดังนั้นพวกเขาจึงกำหนดเมืองเคเดชในกาลิลีในแดนเทือกเขานาฟทาลีและเชเคมในเทือกเขาเอฟราอิมและคิริยาอาราบาคือเฮโบรนในแดนเทือกเขายูดาห์และทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนคือเมืองเยริโคนั้นพวกเขาได้กำหนดเมืองเบเซอร์ในถิ่นทุรกันดารบนที่ราบจากเผ่ารูเบนและเมืองราโมทในกิเลอาดจากเผ่ากาดและจากเมืองโกลานในบาชานจากเผ่ามนัสเสเมืองเหล่านี้เป็นเมืองที่กำหนดไว้สำหรับคนอิสราเอลทั้งหมดและคนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขาเพื่อว่าถ้าใครฆ่าคนโดยไม่เจตนาจะหนีไปที่นั่นได้เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องตายด้วยมือของผู้แก้แค้นแทนโลหิตจนกว่าเขาจะได้ยืนต่อหน้าชุมนุมชนโยชูวา 21 เมืองต่างๆที่แบ่งให้คนเลวีขณะนั้นพวกหัวหน้าสกุลของคนเลวีมาหาเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูนและหัวหน้าสกุลต่างๆของเผ่าของคนอิสราเอลและพวกเขาได้กล่าวแก่พวกท่านเหล่านั้นที่เมืองชิโลแห่งแผ่นดินคานาอันว่าพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโดยทางโมเสสว่าให้มอบเมืองต่างๆแก่เราเพื่อจะได้อาศัยพร้อมทั้งทุ่งหญ้าสำหรับฝูงสัตว์เลี้ยงของเราด้วยดังนั้นพระบัญชาของพระยาเวห์พงศ์พันธุ์อิสราเอลจึงได้มอบเมืองและทุ่งหญ้าต่อไปนี้จากมรดกของพวกเขาให้แก่คนเลวีฉลากออกมาเป็นตระกูลโคฮาตดังนั้นคนเลวีจึงเป็นพงศ์พันธุ์ของอาโรนปุโรหิตได้รับเมืองต่างๆโดยจับฉลาก13เมืองจากยูดาห์ซิเมโอนและเบนจามินส่วนคนโคฮาตที่เหลืออยู่ได้รับเมืองต่างๆโดยจับฉลาก10เมืองจากตระกูลต่างๆของเผ่าเอฟราอิมจากเผ่าดานและจากครึ่งเผ่าของมนัสเสคนโกโชนได้รับเมืองต่างๆโดยจับฉลาก13เมืองจากตระกูลต่างๆของเผ่าอิสซาคาจากเผ่าอาเชอร์และเผ่านัฟทาลีและจากครึ่งเผ่ามนัสเสในบาชานคนเมรารีตามตระกูลของเขาได้รับเมืองต่างๆ12เมืองจากเผ่ารูเบนเผ่ากาดและเผ่าเซบูลุนเมืองต่างๆและทุ่งหญ้าเหล่านี้พงศ์พันธุ์อิสราเอลได้จับฉลากให้แก่คนเลวีดังที่พระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโดยทางโมเสสพวกเขาให้อยู่ตามเมืองชื่อต่อไปนี้จากเผ่ายูดาห์และเผ่าซิเมโอนเมืองเหล่านี้ตกเป็นของพงศ์พันธุ์อาโรนคือตระกูลโคฮาตระกูลหนึ่งซึ่งเป็นคนเลวีเพราะฉลากตกเป็นของเขาก่อนพวกเขาอยู่เมืองคิริยาอาราบาแก่เขาอาราบาเป็นบิดาของอานาคคือเมืองเฮโบรนอยู่ในแดนเทือกเขาของยูดาห์รวมทั้งทุ่งหญ้ารอบเมืองนั้นด้วยแต่ทุ่งนาและหมู่บ้านโดยรอบเมืองนี้ยกให้แก่คาเลบบุตรเยฟูเนเป็นกรรมสิทธิ์พวกเขาได้ให้เมืองเฮโบรนแก่พงศ์พันธุ์อาโรนปุโรหิตซึ่งเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ฆ่าคนพร้อมทั้งทุ่งหญ้ารอบเมืองเมืองลิบนาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองยาทีพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเอชเทโมอาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองโฮโลนพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเดบีพร้อมทุ่งหญ้าเมืองอายินพร้อมทุ่งหญ้าเมืองยุทธาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเบธชเมชพร้อมทุ่งหญ้า รวมเป็น9เมืองจาก2เผ่านี้จากเผ่าเบนจามินมีเมืองกิเบโอนพร้อมทุ่งหญ้าเมืองกาบาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองอานาโทพร้อมทุ่งหญ้าเมืองลัตโมนพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองเมืองที่เป็นของพงศ์พันธุ์อาโรนปุโรหิตรวมกัน13เมืองพร้อมทุ่งหญ้าโดยรอบทุกเมืองส่วนคนโคฮาตที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นคนตระกูลโคฮาตของคนเลวีนั้นเมืองต่างๆที่เขาได้รับตามฉลากมาจากเอฟราอิมเมืองที่เขาได้คือเมืองเชเคมเมืองเป็นเมืองลี้ภัยของผู้ฆ่าคนพร้อมทุ่งหญ้าในเขตแดนของเอฟราอิมเมืองเกเซอร์พร้อมทุ่งหญ้าเมืองกิบซาอิมพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเบตโฮโรนพร้อมทุ่งหญ้ารวมเป็น4เมืองจากเผ่าดานมีเมืองเอลเทเคพร้อมกับทุ่งหญ้ากิเบโทนพร้อมทุ่งหญ้าอาลียาโลนพร้อมทุ่งหญ้ากัตริมโมนพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองจากคนมนัสเสครึ่งเผ่ามีเมืองทาอานาคพร้อมทุ่งหญ้าและกัตริมโมดโมนพร้อมทุ่งหญ้ารวมเป็น2เมืองเมืองต่างๆซึ่งเป็นของตระกูลโคฮาตซึ่งที่เหลืออยู่นั้นมี10เมืองด้วยกันพร้อมทุ่งหญ้าประจำเมืองพวกเขาให้เมืองจากคนมนัสเสครึ่งเผ่าแก่คนเกเชอร์ตามตระกูลของคนเลวีคือเมืองโกลานในบาชานเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ฆ่าคนและเมืองเบเอเทราพร้อมทุ่งหญ้ารวม2เมืองและจากเผ่าอิสคาคือเมืองคีชิโอนพร้อมทุ่งหญ้าดาเบรัตพร้อมทุ่งหญ้าเมืองยามูนพร้อมทุ่งหญ้าเอกันนิมพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองและจากเผ่าอาเชอร์มีเมืองมิชอาลพร้อมทุ่งหญ้าอับโดนพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเฮลขัดพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเรโฮพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองและจากเผ่านัฟทาลีมีเมืองเคเดชในกาลิลีพร้อมทุ่งหญ้าเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ฆ่าคนและเมืองโฮโมโดพร้อมทุ่งหญ้าและเมืองคาทานพร้อมทุ่งหญ้ารวม3เมืองเมืองต่างๆที่เป็นของคนเกอร์ชนหลายตระกูลนั้นรวมกันมี13เมืองพร้อมทุ่งหญ้าพวกเขาให้เมืองต่างๆจากเผ่าเซบูลุนแก่คนตระกูลเมรารีคือคนเลวีที่เหลืออยู่มีเมืองโยเนอัมพร้อมทุ่งหญ้าเมืองคาทาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองดิมนาพร้อมทุ่งหญ้าและเมืองนาฮาลานพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองและจากเผ่ารูเบนมีเมืองเบเซอร์พร้อมทุ่งหญ้าเมืองยาซาพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเคเดโมดพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเมฟาอาดพร้อมทุ่งหญ้ารวม4เมืองและจากเผ่ากาดมีเมืองราโมดในกิเลอาดพร้อมทุ่งหญ้าเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับผู้ฆ่าคนเมืองมหานาอิมพร้อมทุ่งหญ้าเมืองเอชโบนพร้อมทุ่งหญ้าเมืองยาเซอร์พร้อมทุ่งหญ้ารวมทั้งหมด4เมืองเมืองที่เป็นของคนเมรารีตามตระกูลซึ่งตระกูลคนเลวีที่เหลืออยู่นั้นเมืองที่เป็นส่วนแบ่งของเขามี12เมืองเมืองต่างๆคนเลวีอยู่ท่ามกลางกรรมสิทธิ์ของคนอิสราเอลนั้นรวมทั้งหมดมี48เมืองพร้อมทุ่งหญ้าประจำเมืองเมืองเหล่านี้แต่ละเมืองมีทุ่งหญ้าล้อมรอบทุกเมืองก็มีอย่างนี้ดังนั้นพระยาเวห์ประทานแผ่นดินทั้งสิ้นแก่คนอิสราเอลซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้ให้แก่บรรพบุรุษของเขาเมื่อพวกเขาทั้งหลายยึดแล้วก็เข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นพระยาเวห์ประทานพวกเขามีความสงบสุขทุกด้านดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขาทุกประการไม่มีศัตรูสักคนเดียวยืนหยัดต่อสู้พวกเขาได้พระยาเวห์ทรงมอบศัตรูของพวกเขาให้อยู่ในกำมือของเขาทั้งหมดสิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้นก็ไม่ขาดสักสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้นพันธสัญญาใหม่ลูกาบทที่2ข้อที่25ถึง52 ในเมืองเยรูซาเล็มมีชายคนหนึ่งชื่อซิเมโอนซึ่งเป็นคนที่มีความชอบธรรมทั้งยังเชื่อในพระเจ้ามากเขารอคอยวันที่อิสราเอลจะรอดพ้นและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตกับเขาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เผยให้ซิเมโอนทราบว่าเขาจะได้เห็นพระคริสต์ของพระผู้เป็นเจ้าก่อนเขาตายพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำซิเมโอนเข้าไปในพระวิหารขณะที่บิดามารดานำพระเยซูมาเข้าพิธีตามกฎบัญญัติซิเมโอนจึงรับพระองค์มาไว้ในอ้อมแขนแล้วกล่าวสรรเสริญพระเจ้าว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดขอพระองค์ให้ข้าพเจ้าผู้เป็นผู้รับใช้ไปอย่างสันติสุขเถิดตามที่ได้สัญญาไว้เพราะว่าตาของข้าพเจ้าได้เห็นความรอดพ้นที่มาจากพระองค์ซึ่งพระองค์ได้จัดเตรียมไว้ตรงหน้าคนทั้งปวงแล้วเป็นความสว่างให้บรรดาคนนอกได้รู้ชัดและเพื่อเป็นบารมีแก่อิสราเอลซึ่งเป็นชนชาติของพระองค์บิดามารดาของพระเยซูต่างประหลาดใจเมื่อได้ยินคำที่ซิเมโอนกล่าวถึงพระองค์เช่นนั้นหลังจากซิเมโอนอวยพรทั้งสองแล้วก็กล่าวกับมารีมารดาของพระองค์ว่าดูเถิดเด็กผู้นี้ได้รับมอบหมายให้เป็นเหตุของการล้มลงและลุกขึ้นของคนจำนวนมากในอิสราเอลและเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่ผู้คนจะต่อต้านเพื่อว่าความคิดในใจของคนเป็นอันมากจะปรากฏชัดและความโศกเศร้าดังคมดาบจะทิ่มแทงจิตใจของท่านมารีและยังมีหญิงชราผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าคนหนึ่งชื่ออันนา นางเป็นบุตรีของฟานูเอลเผ่าอาเชอร์นางสมรสอยู่กินกับสามีได้เพียง7ปีและก็เป็นม่ายจนอายุได้84ปีนางไม่เคยย่างกลายออกจากพระวิหารเลยอันนาใช้เวลาทั้งกลางวันกลางคืนนมัสการอดอาหารและอธิษฐานขณะนั้นนางได้เดินเข้ามาหาและกล่าวขอบคุณพระเจ้าและนางก็พูดถึงพระองค์ให้คนทั้งหลายที่รอการไถ่ของเยรูซาเล็มฟังด้วยหลังจากเสร็จพิธีตามกฎบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าแล้วคนทั้งสามได้เดินทางกลับมายังนาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลีทารกก็ได้เจริญวัยสมบูรณ์และเปี่ยมด้วยพระปัญญาและพระคุณของพระเจ้าได้สถิตกับพระองค์ด้วยพระเยซูไปยังพระวิหารครั้นยังเยาว์โยเซฟและมารีเดินทางไปยังเมืองเยรูซาเล็มทุกๆปีในเทศกาลปัสกาเมื่อพระองค์อายุได้12ปีทั้งสามก็ขึ้นไปร่วมในเทศกาลตามประเพณีนิยมครั้นงานเทศกาลสิ้นสุดลงบิดามารดาของพระองค์ได้เดินทางกลับบ้านแต่พระเยซูยังอยู่ต่อที่เมืองเยรูซาเล็มโดยที่ทั้งสองไม่ทราบแต่คิดว่าพระองค์อาจจะเดินทางพร้อมกับหมู่คนที่เดินทางไปด้วยแล้วครั้นออกกันได้ไปหนึ่งวันจึงตามหาพระองค์ในหมู่ญาติและเพื่อนเมื่อไม่พบพระองค์ทั้งสองจึงได้ย้อนกลับไปตามหาพระองค์ในเมืองเยรูซาเล็ม3วันผ่านไปจึงพบพระเยซูในพระวิหารท่ามกลางเหล่าอาจารย์ทั้งฟังและซักถามเขาเหล่านั้นทุกคนที่ได้ยินต่างก็ประหลาดใจที่พระองค์เข้าใจและตอบคำถามต่างๆได้เมื่อบิดามารดาเห็นพระองค์ก็รู้สึกแปลกใจมารีบอกพระองค์ว่าลูกเอ๋ยทำไมเจ้าจึงทำเช่นนี้ดูเถิดพ่อแม่ต้องตามหาเจ้าด้วยความกังวลพระเยซูตอบว่าทำไมตามหาข้าพเจ้าท่านไม่ทราบหรือว่าข้าพเจ้าต้องร่วมในกิจการของพระบิดาของข้าพเจ้าแต่บิดามารดาก็ไม่เข้าใจคำพูดของพระองค์พระเยซูจึงได้เดินทางกลับไปยังเมืองนาซาเรตพร้อมกับบิดามารดาและเชื่อฟังเขาทั้งสองด้วยดีแต่มารีระลึกเรื่องราวทั้งหมดมาครุ่นคิดในใจพระเยซูเจริญวัยขึ้นไม่เพียงแต่ร่างกายและพระปัญญาพระองค์ยังเป็นที่พอใจของพระเจ้าและบุคคลทั่วไปด้วยขอบคุณพระเจ้าและจบประจำวันที่ 25 มีนาคมขอพระเจ้าอวยพรครับ